สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าจะพามาย่างชมบรรยากาศข้าว ข้าวอยู่ทุ่งนาเราเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวยังบ่ทันได้เกี่ยว ข้าวกำลังท่าคนเกี่ยว ท่ารถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ลมมาได้สี่ห้ามื้อ สามสี่มื้อจั่งซี้ก็ลมแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งแหน่จ้ะ ข้าวก็เริ่มล้ม เริ่ม ไอ้รวงเพิ่นก็เริ่มหนักรวงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกต้นเพิ่นก็ชันดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง พอลมมาเท่านั้นล่ะพี่น้อง ข้าวก็เริ่มหัก เริ่มลำต้นเพิ่นจะเริ่มหักลงมา แล้วก็รวงเพิ่นก็จะเริ่มหักเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ อั่น ต้นเพิ่นชันเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็ล้ม ล้มแล้วก็ถ้าลมมา อั่น คนละทางจั่งซี้ ถ้าเป็นข้าวจ้าวจั่งซี้เพิ่นก็จะ ไอ้ บ้านสาวหล้าเอิ้นว่ามันฟันกันเนาะจ้ะ หัก อั่น เกี่ยวลำ ไอ้ รวงเพิ่นก็จะหักไปทางนั้นแหน่ หักไปทางนี้แหน่ อั่น บ้าน บ้านสาวหล้าเอิ้นมันหยุงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะหยุงกันถ้าเป็นข้าวจ้าว แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียว ถ้าเป็นลักษณะการล้มนี่ ข้าวเหนียวนี่เพิ่นจะล้มไปในแนวทางเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ อั่น ระหว่างเกี่ยวข้าวเหนียวกับข้าวจ้าว ถ้าเกี่ยวมือเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหยุงนี่เกี่ยวข้าวเหนียวดีกว่าจ้ะ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่มันจะล้มไปทางเดียวกัน แต่ถ้าเป็นข้าวจ้าวนี่เพิ่นจะล้มแบบหยุงหยุงกัน เพิ่นจะไปอวยหน้าอวยหลังสับกันจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศจ้า ข้าวอยู่นี่บ่ทันได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เกี่ยว ยังหลายอยู่จ้า ผู้ใดอยากเกี่ยวช่วยก็มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศพู้นน่ะ อั่น ข้าวท่ารถ ข้าวท่าคนเกี่ยวพี่น้องเนี่ย ข้าวกำลัง อั่น ช่วงนี้ข้าวกำลังงามงามเลยพี่น้องเนี่ย กำลังจะล้ม กำลังจะหยุงแล้วเนาะ นี่บรรยากาศข้าว ข้าวเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเลยพี่น้อง อั่น ท่าอย่างเดียวจ้ะ ท่าเกี่ยว นี่จ้าบรรยากาศข้าว สาวหล้าพามาย่างชมบรรยากาศพี่น้อง ด้านนี้ก็บ่ทันได้เกี่ยวทั้งหมดเลยเด้อจ้านี่ ไอ้ด้านนี้ก็จะบ่ทันได้เกี่ยวคือกันจ้านี่ ข้าวบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ยังบักหลายหนึ่งเดะ บ่ได้ยังน้อยน้อยเดะ มาเด้อผู้ใดสิมาเกี่ยวช่วยสาวหล้าก็มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศข้าวอยู่ทุ่งนาท่ารถเกี่ยวท่าคนเกี่ยวจ้าพี่น้อง กำลังจะเริ่มหยุงแล้วล่ะ ลมมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ด้านนี้ ด้านนี้ข้าวบ่ค่อยงามปานใดจ้า ข้าวก็จะบางบางแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ด้านนี้เบิ่งแหน่ อั่น ข้าวบ่ บ่ค่อยงามนี่ ข้าวงามบ่งามจั่งซี้ ถ้าเอารถเกี่ยวเพิ่นก็คิดราคาเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีรถเดะ บ่มีว่า อั่น ข้าวบางราคาหนึ่ง ข้าวหนาราคาหนึ่งเดะ ราคาเดียวกันเบิดจ้ะพี่น้อง อั่น ถ้าข้าวมันบางจั่งซี้เนาะ ถ้าเราเอารถจั่งซี้ มันก็จะบ่คุ้มค่าเกี่ยวปานใดเดะพี่น้องเบิ่งแหน่ ด้าน ด้านนี้ข้าวจะบ่งามเนาะจ้ะ นี่ข้าวจะบางบาง จะมีหญ้าหลาย หญ้าแซมขึ้นมานี่ บ้านสาวหล้าเอิ้นหญ้าขี้กากพี่น้อง หญ้าขี้กากก็สิแซมขึ้นมา แต่ก่อนบ่มีเลยจ้ะ ถ้าเป็นข้าวนาดำสมัยก่อนน่ะ มันจะบ่มีเลยจ้ะหญ้าแบบนี้ มันเพิ่งมามีตอนปีนี้ล่ะพี่น้อง ปีนี้ได้หว่านเนาะ ซุปีสาวหล้าจะดำเอา มีปีนี้ล่ะพี่น้องได้หว่าน คายากหลายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เฮ็ดไปตามยากตามง่ายนั่นล่ะแต่ละปีไป ปีนี้ข้าวนี่จะบ่งามเลยจ้ะ ด้านนี้ข้าวบ่งาม แล้วข้าวก็บาง หญ้าก็หลายพี่น้อง นี่ล่ะจ้า สาวหล้าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้ะพี่น้อง